ทางแบรนด์ Skinsista เนี่ยเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ ส่งสินค้ามาให้Natthaเนี่ยทำการทดลองแล้วก็บอกต่อความรู้สึกที่เราเนี่ยได้ใช้จริงๆเลย วันแรกที่ใช้หลอดแรกไปนะคะ สามารถ boost ผิวในข้ามคืน สวัสดีค่ะ วันนี้Natthaจะมารีวิวการใช้จริงนะคะ ของแบรนด์ Skinsista ที่เรารู้จักกันดี ตอนนี้เขาออกผลิตภัณฑ์ลายใหม่ชื่อว่า The Molecular Skincare Series 2 ตัวนี้ค่ะ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ ที่มาพร้อมกับคอนเซปต์ที่ชื่อว่า Nature Meets Technology นะคะ ก็คือแบรนด์นี้นะ เขาก็จะใช้สารสกัดจากธรรมชาตินะคะ มาผสมผสานกับเทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับผิวของเราถึงชั้นโมเลกุลของผิวเลยนะคะ ซึ่งจะตอบโจทย์กับสาวๆวัย 30 บวกๆอย่างเรามากๆเลยนะคะ จะมาด้วยกัน 2 ตัวนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นตัว Reset Anti-Aging Ampoule ค่ะ Ampoule เนี่ยก็จะมาในลักษณะของหลอดแก้วที่เราเนี่ยหักใช้ผลิตภัณฑ์สดๆ ทุกๆวันนะคะ จะได้ผลดีกับสกินแคร์ที่เราเปิดฝาทิ้งไว้แล้วนั่นเองค่ะ สภาพตอนนี้นะคะก็คือทดลองใช้ไปบ้างแล้วนะคะ ถึงมานั่งพูดอยู่ตรงนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Reset Anti-Aging Booster ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของเป็นตัว booster ผิวนะคะ หลังจากที่เราทาแอมพูไปแล้วนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วย boost ผิวมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางแบรนด์ Skinsista เนี่ยเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ เขาส่งสินค้ามาให้Natthaเนี่ยทำการทดลองแล้วก็บอกต่อความรู้สึกที่เราเนี่ยได้ใช้จริงๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่Natthaจะรีวิวให้ทุกคนฟังเนี่ยมันมาจากใจของเรานั่นเองค่ะ เรื่องแรกเป็นเรื่องของส่วนผสมค่ะNatthaได้ศึกษาแล้วว่าผลิตภัณฑ์ทั้ง2ตัวนี้มีส่วนผสมอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ส่วนผสมที่น่าสนใจมี 3 อย่างค่ะ ตัวแรกนะคะ เป็นสารสกัดจากแบคทีเรียที่เกิดในมหาสมุทรอาร์กติก เกิดภายใต้แสงออโรรา ฟังดูอาจจะเหมือนนิยายใช่ไหมคะ แต่Natthaเนี่ยไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตพบว่าสารสกัดตัวนี้มีอยู่จริงๆ แล้วก็ใช้ในสกินแคร์ชั้นนำมากมายเลยค่ะ คุณสมบัติก็คือช่วยรักษาความชุ่มชื้นผิว กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอีลาสติน ตัวที่ 2 จะเป็นเปปไทด์ชนิดหนึ่งที่มีสารออกฤทธิ์คล้ายกับโบท็อกซ์คุณสมบัติก็คือช่วยลดโอกาสการเกิดริ้วรอยนั่นเองค่ะ ก็จะมีภาพงานวิจัยที่เปรียบเทียบโบท็อกซ์กับสารเปปไทด์ชนิดนี้นะคะ ตัวที่ 3 เป็น Bifida Ferment Lysate เป็นสารสกัดหมักบ่มแบคทีเรียที่ดีต่อผิวนะคะ ตัวนี้จะซ่อมแซมผิวลึกถึงระดับ DNA เลย จะพบสารสกัดตัวนี้ในสกินแคร์ดังๆ เช่น Estee Lauder ANR ค่ะ
ในส่วนของสรรพคุณเด่นๆนะคะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ จะเป็นตัว Reset Anti-Aging Ampoule นะคะ เขามีด้วยกันทั้งหมด 7 หลอด ทางแบรนด์เนี่ยก็เคลมว่าริ้วรอยเนี่ยจะจางลงภายใน 7 วันที่เราใช้หมด 7 หลอดนั่นเองค่ะ และก็เคลมว่าริ้วรอยและตีนกาเนี่ยจะจางลงประมาณ 67% ค่ะ ผิวตึงกระชับและชุ่มชื้นขึ้น 24% ลดการเกิดริ้วรอยใหม่ๆ ซ่อมแซมผิวถึงระดับ DNA ของผิวนะคะ แล้วก็ยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและสารอื่นๆเนี่ยที่ช่วยให้ผิวดูอ่อนเยาว์มากขึ้นค่ะ ส่วนสรรพคุณของตัวนี้ Reset Anti-Aging Booster นะคะ แบรนด์เคลมว่าผิวจะอ่อนเยาว์ขึ้นภายใน 14 วัน จะรู้สึกได้ว่าผิวฟูแน่นริ้วรอยที่ลึกเนี่ยจะลดลง เพราะช่วยสังเคราะห์ไฮยาลูรอนิกและอิลาสตินมากขึ้น จึงทำให้รู้สึกว่าผิวเนี่ยเนียนเรียบและตึงกระชับ ตัวนี้นะคะยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและสารอื่นๆที่ทำให้หน้าเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้น และยังเคลมอีกว่าช่วยป้องกันมลภาวะต่างๆ เช่น PM 2.5 แล้วก็การระคายเคืองต่างๆด้วยค่ะ วิธีการใช้นะคะ เดี๋ยวจะไปใช้ให้ดูกันเลยค่ะ
วิธีการใช้แอมพูเขาก็จะมีวัสดุในการหักหลอดมาให้แค่ครอบลงไปแบบนี้ แล้วก็หักได้เลยง่ายๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะบาดมือด้วย เพราะว่าวัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกค่ะ ทีนี้เวลาเราใช้ไม่หมดเนี่ยเราก็สามารถเอาปลายหลอดเนี่ยอุดรูไว้แบบนี้ค่ะ ในส่วนของ texture นะคะ ลักษณะก็จะเป็นน้ำแบบนี้เลย เกลี่ยง่ายซึมง่าย แป๊บเดียวก็จะซึมเข้าผิวหมดแล้วเวลาใช้นะคะก็จะเทหมดหลอดเลยก็ได้ แต่ณฐาใช้แค่ครึ่งหลอดเช้าเย็นเนี่ยก็ทาทั่วหน้าแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ทาให้ทั่วหน้านะคะ texture ของเขาเนี่ยก็จะเป็นน้ำเหลวๆแบบนี้เลยนะคะ นวดๆนิดหน่อยก็จะซึมเข้าผิวแล้ว ไม่ต้องเสียเวลารอให้ซึมเข้าผิวเลย เพราะว่าทาเสร็จเนี่ยก็แทบจะซึมเข้าผิวหมดแล้วค่ะ วิธีการใช้ตัว booster ก็แค่กดตรงหัว dropper แบบนี้นะคะ เปิดฝาแล้วก็จะมีเนื้อ essence เนี่ยออกมาที่หลอดค่ะ ลักษณะ texture ของเขาเนี่ยก็จะเป็นน้ำที่ข้นขึ้นมากว่าตัวแอมพูอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดสีทองๆเนี่ยสำหรับแตกตัวเวลาที่เราเกลี่ยลงหน้าค่ะ เวลาใช้จริงก็ใช้แค่ไม่กี่หยดนะคะ ก็หยดลงไปประมาณนี้ แล้วก็ใช้มือเนี่ยเกลี่ยๆนิดหน่อยนะคะ texture เขาจะมีความชุ่มชื้นมากกว่าตัวแอมพูอยู่นิดนึง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นซึมยากหรือว่าจะต้องรอให้ซึมเข้าผิวนานก็รอไม่นานเหมือนกันนะคะ ก็ซึมเข้าผิวหมดแล้วค่ะ
ในส่วนของผลลัพธ์นะคะ ไม่เกี่ยวกับคำเคลมต่างๆ แล้วก็ส่วนผสมที่แบรนด์ได้เล่ามาทั้งหมด ณัฐาขอสรุปจากใจเลยนะคะ เจ้าตัวนี้เป็นแอมพูที่ใช้สำหรับ 7 วันในราคาตอนนี้จัดโปรอยู่ 790 บาทนะคะ ในราคาที่ไม่ถึงหลักพันนะ มีความรู้สึกว่าวันแรกที่ใช้หลอดแรกไปนะคะ สามารถ boost ผิวในข้ามคืน ถ้าเราต้องการใช้หน้าในวันรุ่งขึ้นเนี่ย เจ้าแอมพูตัวนี้ก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความ firm แล้วก็สดใส สามารถออกงานไปพบปะผู้คนหรือมีนัดเดทก็สามารถ boost ตัวนี้ได้เลยค่ะ ถ้าหลอดเดียวมันก็คือการ boost ผิวในข้ามคืนนะคะ หลังจากที่ลองแอมพูตัวนี้ติดต่อกันเป็นเวลา 7 วัน เริ่มเห็นผลแล้วว่า ริ้วรอยบนใบหน้าเนี่ยเริ่ม firm กระชับขึ้นนะคะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ใช้เนี่ยเพียงแค่ 7 หลอด ความจริงแล้วแบรนด์เนี่ยเขาเคลมว่าใน 1 เดือนนะคะ ควรที่จะใช้แพ็คเนี้ยประมาณ 1-2 แพ็คนะคะต่อเดือน ซึ่งราคาเนี่ยไม่ถึงหลักพัน ส่วนผสมสารออกฤทธิ์ที่อยู่ในนี้นะคะ เขาก็จะคล้ายคลึงกับโบท็อกนั่นเองค่ะ ก็คิดว่าถ้าใครมีกำลังทรัพย์หน่อยนะ สามารถ boost ผิวติดต่อกันได้เนี่ย ตัวนี้ก็ช่วยได้มากเลยทีเดียวค่ะ ในการ boost ผิวนะคะ ใช้แอมพูแล้วก็จะใช้เจ้าตัว booster ตัวนี้เป็นตัวเสริมฤทธิ์ของแอมพูตัวนี้ให้ออกฤทธิ์มากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคนที่มีงบน้อยนะคะ ณัฐาก็จะแนะนำว่าใช้เจ้าตัวนี้นะคะ สัปดาห์ละ 1 ครั้งก็ยังดีนะคะ เพื่อเป็นการ boost ผิวนะ ให้หน้าเราเนี่ยใสพร้อมที่จะรับสารบำรุง แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะ ส่วนใครที่สนใจช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ก็หาซื้อง่ายๆนะคะ อยู่ใน Watsons Lazada แล้วก็ Shopee ค่ะ ตัวนี้นะคะจัดโปรอยู่แค่ 790 บาทจาก 1,290 บาท ส่วนตัวนี้ก็จัดโปรอยู่เหมือนกัน 690 บาท จากเดิม 1,150 บาทค่ะ วันนี้ณัฐาก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย